นางนิตยาพร บุญศรี รักษาราชการแทนผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู ร่วมกับนายชัยกิติ โสภาศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนเมือง อำเภอโนนสัง อาจารย์พิเศษหน่วยจัดการศึกษาโรงเรียนโนนสังวิทยาคาร และนายกิติศักดิ์ ด้วงคำจันทร์ กำนันตำบลโคกม่วง อำเภอโนนสัง ร่วมประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาใหม่ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปี การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการประชุม กำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู นางนิตยาพร บุญศรี รักษาราชการแทนผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู มอบหมายให้นายสุวัชชัย หาชื่น และนางสาวพัชรินทร์จันดา อาจารย์ประจำวิทยาลัยพร้อมด้วยอาจารย์พิเศษหน่วยจัดการศึกษาสถานีตำรวจภูธรศรีบุญเรือง นำโดย ดอกเตอร์วิชิตสงวนไกรพงศ์ ผู้อำนวยการปัญญาวาชยุง ผู้อำนวยการวราพรคุณฝ่าย อาจารย์สุภการจนาศรีโมสาร ท่านทนายรติชนโสมีชัย ร่วมประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษาหลักสูตรอนุปริญญา ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอศรีบุญเรืองณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรือง วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู ร่วมเปิดงาน ตลาดสีเขียว สนับสนุนสินค้าเกษตรปลอดภัย วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางนิตยาพร บุญศรีรักษาราชการแทนผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู และนายกิติวัฒน์ ขันชลา ผู้อำนวยการสำนักงานผู้อำนวยการ ร่วมพิธีเปิด งานแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัย สินค้าอินทรีย์ สินค้าและผลิตผลการเกษตรที่มีศักยภาพ ตลาดสีเขียว โดยได้รับเกียรติจากนายสสินพัฒนพิรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานในพิธีเปิดณห้างแมคโคร สาขาหนองบัวลำภู ตำบลลำภู อำเภอเมืองหนองบัวลำภู ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สอง ถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวยุพาพร ส้มลิ้มพาณิชย์จังหวัดหนองบัวลำภู เป็นผู้กล่าวรายงาน หนองบัวลำภู เปิดฝึกอบรมหลักสูตรนักบินโดรน รองรับอาชีพเทคโนโลยีใหม่สุดล้ำ และคอสเพลย์เล็บ ดอกไม้ อัพเทรนด์ฮิตดีไซน์ใหม่ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุวิทย์ จันหวร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู มอบหมายให้นายพิสิทธิ์ชัย อภัยปิยกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม โดยมีนางนิตยาพร บุญศรีรักษาราชการแทนผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู เข้าร่วมพิธีเปิดการฝึกอบรมในครั้งนี้ โดยแบ่งออกเป็นสองโครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการยกระดับเพื่อเพิ่มศักยภาพฝีมือ และสมรรถนะแรงงานรองรับการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี หลักสูตร การบังคับและซ่อมบำรุงอากาศยาน ซึ่งไม่มีนักบิน โดรน เพื่อการเกษตรที่แม่นยำ สอง โครงการพัฒนาทักษะเฉพาะของแรงงานอิสระ ยุค สี่จุดศูนย์ ประเภทการฝึกยกระดับฝีมือ หลักสูตร การเพ้นเล็บมืออาชีพ การฝึกอบรมจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู จัดประชุมอนุกรรมการวิชาการครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู จัดประชุมอนุกรรมการวิชาการวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางนิตยาพรบุญศรีรักษาราชการแทนผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู เป็นประธานการประชุมณห้องประชุมวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภูเข้าร่วมโครงการหนึ่งเดือนหนึ่งสาธารณกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุวิทย์ จันหวร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานในกิจกรรมโครงการหนึ่งเดือนหนึ่งสาธารณกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดหนองบัวลำภู ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้นางนิตยาพรบุญศรีรักษาราชการแทนผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู และนายกิตติวัฒน์ ขันชลา ผู้อำนวยการสำนักงานผู้อำนวยการ เข้าร่วมกิจกรรมณโรงเรียนบ้านโคกป่ากุง หมู่ที่สอง บ้านโคกป่ากุง ตำบลหนองเรือ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู เข้าร่วมการประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานของรัฐอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และองค์กรภาคเอกชน จังหวัดหนองบัวลำภู ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู โดยนางนิตยาพรบุญศรีรักษาราชการแทนผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู เข้าร่วมการประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานของรัฐ อำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และองค์กรภาคเอกชนจังหวัดหนองบัวลำภู ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสุวิทย์จันหวร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานในการประชุมณวัดพิสารรัญญาวาส พระอารามหลวง อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู ตรวจเยี่ยมหน่วยจัดการศึกษาเทศบาลตำบลกุดดินจี วัดสิริบุญธรรม และการประชุมสภาวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู ตรวจเยี่ยมหน่วยจัดการศึกษาเทศบาลตำบลกุดดินจี วัดสิริบุญธรรม และจัดการประชุมสภาวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หน่วยจัดการศึกษาเทศบาลตำบลกุดดินจี วัดสิริบุญธรรม ตำบลกุดดินจี อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู